สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถเก๋งถูกๆมานำเสนอนะครับ คันนี้เป็นเชฟโรเลต Aveo นะครับ ดูนะครับ เครื่องหัวฉีดนะครับ คันนี้น่าจะ 1,600 ซีซีนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ดูนะครับคานเดิมนะครับ หน้าเดิมไม่มีชนหนักนะครับคันนี้นะครับ รถไม่มีโดนหนักมานะฮะ โดยรวมก็โอเคนะฮะ สีสันก็มีบางจุดเคยเก็บมาบ้างนะครับ ล้อแม็กทั้ง 4 วงนะครับ โรงงานนะฮะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ขายถูกๆครับ แบ่งเงินกันไป เอาไปให้แฟนใช้รับส่งลูกให้ลูกหลานหัดขับก็ได้นะครับพี่ตีเปิดประตูหน่อยครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับพี่ตี
บ เชิญครับเชิญดูได้เลยครับด้านใน
คันนี้ตำหนิหลักๆเลยก็จะเป็นที่เบาะนะครับ
ครับผม
นี่ฮะ จะมีติมีปรินะครับ มีร้าวบางจุดนะครับ แต่แผงประตูอะไรโดยรวมยังดีนะครับโอเคครับ
ครับผม
พวงมาลัย power นะครับแอร์เย็นนะครับ ครับผมดูนะฮะเนี่ยครับเบาะจะมีขาดนะครับตำหนิหลักๆของมันคือมีเบาะขาดนะครับ ผมรายงานตามตรงนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ คอนโซลต่างๆสวยนะครับ ปุ่มเปิดฝาท้ายอยู่นี่นะครับ โอเคนะครับ สีเปิดฝาท้ายนะครับ
ครับผม
คันนี้ความร้อนปกตินะครับ
โอ้โหมี
แอร์เย็นนะครับ
ล้อสำรองด้วย
ดูครับฝาท้ายนะครับ หลังก็เรียบร้อยดีนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยดีนะครับ โอเคครับพี่ตีปิดเลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะมืด สตาร์ทเครื่องยนต์หน่อยครับพี่
ครับผมได้เลยครับ
ก็โดยรวมก็ดีนะครับ เอาไปให้แฟนใช้รับส่งลูกจ่ายตลาด หรือให้แฟนหัดขับรถก็ได้ครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ดูนะครับ เครื่องเดินเงียบนะครับผม ตอนนี้ใช้น้ำมันล้วนนะฮะ ดูนี่นะครับ แต่เดิมก็เคยมีเป็น CNG โรงงานมานะครับ แต่เจ้าของเขาถอดทิ้งมาแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ เพราะหลักๆก็ใช้แต่น้ำมันเป็นหลักอยู่แล้วครับคันนี้ แล้วทุกวันนี้ก็น้ำมันอย่างเดียวนะครับล้วนๆนะครับ เราผมต้องรายงานให้ครบก่อนนะฮะ ภาษีเต็มนะครับ ไม่ขาดต่อนะครับ เพราะคันนี้อยู่มาสักพักแล้วผมไม่มีเวลาขายนะฮะ คันนี้ราคาจัดให้เร้าใจไปเลยครับ เอาไปให้ลูกหลานหัดขับ ไปให้แฟนหัดใช้ เอาไปให้ลูกหลานไว้หัดเป็นรถหัดขับอะฮะ ดีนะครับ เกียร์ออโต้ด้วยฮะ พวงมาลัย power แอร์เย็นนะครับ
ใจเย็นครับ
ครับ คันนี้ 69,000 ครับ จัดไปเลยฮะ ผมขายขาดทุนให้เลยบอกตรงๆนะครับ รถขับใช้ได้ครับ คันนี้นะฮะ ยังไงก็สนใจติดต่อมาครับผมที่ 089-980-0909 นะครับ ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ครับพี่ตีไป
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บสวัสัดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผัม
บ คร บสวัสดีครับ